สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ดิฉันมาริสาช่อกฐินค่ะ
ค่ะ ดิฉันเนตรนภางบุญนายืนค่ะ
ค่ะ ก็เป็นประจำนะคะ เราทั้งคู่ก็จะกระเทาะข่าวเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
เกาะติดปัญหาใกล้ตัวมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำค่ะ ทุกวันในช่วงเย็นๆนะคะ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ หาพวกเราได้นะคะทางช่อง YouTube ค่ะ search หาคำว่า Daily News Live ขีด ที เอช แล้วก็จะพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจในเวลาเย็นๆที่พี่บุ๋มบอกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่อย่าลืมให้กำลังใจสำคัญให้กับพวกเรานะคะ
ค่ะ
ด้วยการกด
ค่ะ
Subscribe ค่ะ
นะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ
นะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกเราก็จะนำข่าวคราวดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่ว่าจะไปคุยกันในวันรุ่งขึ้นนะ ช่วงเย็นๆ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะคัดสรรมาให้นะมาบอกเล่า
ค่ะ อืม
เก้าสิบ กัน
ค่ะ
ว่าในแต่ละวันนะ ในเชิงเศรษฐกิจมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกับสิ่งที่เราเห็นกันอยู่หน้าจอใช่ไหมเชื่อเลย
<laughs> ใช่
เชื่อนะคุณแอน เอ่อ บรรดาท่านผู้ชมเนี่ยต้องเป็นลูกค้าของเราเนี่ย
ก็จะต้องเป็น
เป็นแฟนคลับของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นใช่เป็น
ก็จะมีบ้างแหละ
เอส เอ็ม อี นะ ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆกันเนี่ยต้องใช้เงินกู้กันบ้างเนาะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะทางด้าน
ค่ะ
เอส เอ็ม อี Bank นะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ
ค่ะ อืม
เขาก็ได้จัดทำแพลตฟอร์มนะคะ ที่เป็นระบบให้บริการที่เขาเรียกว่า เอส เอ็ม อี D Bank นะคะ อย่างที่ขึ้นในหน้าจอเลยเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาช่วยให้กับบรรดา เอ่อ ธนาคารนะคะ ที่จะรู้ตัวตน เอ่อ การทำแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็จะทำให้ทาง เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยเขาสามารถรู้ตัวตนแล้วก็ สถานประกอบการนะ
อืม
เอส เอ็มอี
ค่ะ
ว่าคนไหนคือคนตัวเล็กนะคะก็คือ เอส
อืม
เอ็ม อี ที่มีทุนน้อยนั่นเองนะคะ
อ่า
แล้วก็จะสามารถเป็น คือเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยจะเดินเข้าไปหาแล้วก็ไปให้เงินสนับสนุน
ค่ะ
เอส เอ็ม อี คนนี้เลยนะใช่ถึงที่หมายเลย
ถึงที่เลย ถ้าเกิดว่าเรามีแอปพลิเคชันนี้
ใช่
อ่า ถ้าสมมติว่าอยากจะ เอ่อ ทำน้ำพริกปลาร้าขายอ่า
ค่ะ
ก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน
ใช
แล้วก็เข้าไปลงทะเบียน
่ ใช่
แล้วทางเจ้าหน้าที่อ่ะก็จะทราบเลยว่าเราต้องการอะไร
ใช่ ถูกต้องนะ
อ่าเราต้องการเงินจำนวนแค่ไหน
ใช่คือมีทั้ง
แล้วเขาก็จะตรงเข้าหาเราเลย โอ้โหทันสมัยมาก
ใช่คือตัวแพลตฟอร์มนี้นะ ในแอปพลิเคชันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีทั้งระบบการยื่นขอสินเชื่อนะออนไลน์ให้บริการได้ทุกเวลาเลยนะทุกสถานที่
อืม ค่ะ
แล้วยิ่ง
นึกได้ปุ๊บกดปั๊บ
ใช่
โอ้โห
เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อมีการขอกู้ปุ๊บนะ
ค่ะ
ทาง เอส เอ็ม อี Bank เนี่ย เขาทำไมรู้ไหม
ค่ะ
เขามีรถม้า
อ่า
เติมทุน ซึ่งก็คือหน่วยไวนั่นแหละวิ่งไปให้
อ๋อ หน่วยหนูเขาเรียกหน่วยม้าเร็วอ่ะ
วิ่ง ใช่หน่วยม้าเร็วนั่นแหละแต่เขาเรียกสั้นๆว่ารถม้าเติมทุนเขาจะวิ่งไปหาท่านผู้ชมเลยนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถึงที่บ้านเลยถึงกิจการของท่านเลยนะเพื่อตรวจสอบนะว่าตรงตามคุณสมบัติไหมภายในเจ็ดวันนะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังถือเป็นบริการเครื่องมือทางด้านดิจิทัลเนาะเพื่อที่จะยกระดับธุรกิจเนี่ยให้สู่ยุค
อืม
สี่จุดศูนย์ นะ
อ่า
ซึ่งก็รวมแอปพลิเคชันแล้วก็ซอฟต์แวร์นะคะที่ช่วยให้
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยยกระดับแล้วก็ลดต้นทุนทางธุรกิจมีให้เลือกกว่า ร้อย แอปพลิเคชันทีเดียวนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใน
อื ม
เอส เอ็ม อี D Bank เนี่ยนะคะก็สุดท้ายก็ยังเป็นการให้บริการข้อมูลทางด้านความรู้
ค่ะ อืม
ข่าวสารและก็
ค่ะ
how to หมายถึงว่าการประกอบธุรกิจน่ะจะทำอย่างไรนะ
อืม อ่า
ซึ่งเขาก็จะรวบรวมความรู้ที่จำเป็นเนี่ยเพื่อให้ผู้ประกอบผู้ประกอบการมีภูมิคุ้มกันทางธุรกิจเนี่ย
ค่ะ อ่า
ให้สูงขึ้นนะคะแล้วก็จะอัปเดตข้อมูลเนี่ยให้ทันสมัยแล้วก็นำไปใช้งานได้จริงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของ
ค่ะ
เอส เอ็มอี
ถ้าเกิดว่า
D Bank
เอส เอ็ม อี มีคำถามสามารถกดแชทได้เลยปะคะ
ใช่ ใช่สามารถกดถามกันได้เลยถือ
โอ้โหคุยกันได้เลย
ถือว่ายุคนี้ยุคใหม่และมีแค่สมาร์ทโฟนนะคะเพียงหนึ่งเครื่องพร้อมด้วยแอปพลิเคชันนะคะของ
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี D Bank เนี่ยรับรองได้
อืม ค่ะ
ทุกคำตอบมีให้หมดนะแล้วก็สะดวกรวดเร็วประหยัดข้อสำคัญ
อืม ธุรกิจฉลุย
อ่าธุรกิจฉลุยข้อสำคัญคืออะไรไหมเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเอง
นะ ใช่ค่ะสนับสนุนเรานั่นเอง
<laughs> มา สนับสนุนเรานะคะเรื่องของ
<laughs> ค่ะ
เอส เอ็ม อี Bank เราก็นำมานำเสนอให้แล้วนะคะว่าเขามีบริการดีๆอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้างทีนี้เนี่ยหมดเรื่องแบงค์ไปเรื่องที่เราจะนำมาเล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของแบงค์เหมือนกัน
ค่ะ อืม
เนาะอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะได้ยินข่าวนะหรือเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์กันมาบ้างแล้วว่าวันนี้เนี่ยทางด้านแบงค์ทหารไทยกับธนชาติเนี่ยเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
merge รวมกันแล้ว
ประกาศควบรวมกิจการอย่างเป็นทางการอ่าค่ะ
ใช่กิจการกัน ใช่นะประกาศควบรวมกันไปแล้วเพราะว่าก็มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปเมื่อวานนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาก็มีมีการแถลงข่าว
ใช่
แล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการมีการจัดแถลงข่าวเรื่องการควบรวมกิจการเนี่ยอย่างเป็นทางการนะคะก็คือผู้บริหารทั้งทางด้านธนชาติแล้วก็ผู้บริหารทั้งทางด้าน
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ที เอ็ม บีก็อยู่กันเต็มจอเนี่ยนะคะโดยล่าสุดเนี่ยคุณสุภเดชนะคะภูลพิพัฒน์เนี่ย
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารนะคะจากแบงก์ธนชาติเนี่ยซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะของธนชาติเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าการควบรวมกิจการในครั้งนี้เนี่ยนะทั้งธนชาติแล้วก็ทหารไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเสร็จภายในปลายปีนี้
อืม
แต่ข้อสำคัญไม่ว่าจะเป็นพนักงานของแบงก์ธนชาติหรือพนักงานของทหารไทย
อืม ค่ะ
รับรองได้ มีเยอะนะบรรดาพนักงานเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องกระเทือน
ก็ รวมหมื่นมากกว่าหมื่นด้วยอืม
ใช่มากกว่า หนึ่งหมื่น คนก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปว่า
ค่ะ ใช่ใช่
ถ้ามาควบรวมกันแล้วจะต้องปิดปิดสาขาของแบงก์ใดแบงก์หนึ่งไปนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะลดคนตรงนี้ยังไม่เกิดแน่นอนนะคะ
อืม
ทางด้านคุณสุภเดชเนี่ยเขายืนยันเลยว่าพนักงานเนี่ยยังเป็นปัจจัยยังเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะทำหน้าที่เพื่อที่ให้ขับเคลื่อนเนี่ยทั้งสองแบงค์ให้บริการกับ
ค่ะ ประชาชนค่ะให้กับลูกค้าของธนาคารซึ่งธนาคารทั้งสองแห่งจะไม่ให้จะไม่ให้พนักงานของตัวเองออก
ประชาชนได้ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าปริมาณที่มีอยู่เนี่ยก็เพียงพอกับการที่จะให้บริการในสาขาให้บริการกับลูกค้าของตัวเองที่มีอยู่ประมาณ
ค่ะ
สิบ ล้านราย
ใช่
แล้วก็สาขาของธนาคารทั้งสองแห่งเนี่ยนะคะก็ยังคงจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังคนในการช่วยในการบริหารจัดการอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในรายละเอียดของการควบรวมกิจการกันครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
วันนี้เป็นการประกาศนะความร่วมมือที่เขาควบรวมกันแต่ในรายละเอียดใครจะจ่ายเงินเท่าไหร่จะซื้อกันยังไงนะ
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อะไรอย่างไรเนี่ย การถือหุ้นจะสัดส่วนอย่างไร
ค่ะ
มันจะต้องไปตรวจสอบฐานะทางด้านการเงินที่หรือที่เราเรียกกันว่า due diligence นะคะให้มันเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงภายในสิ้นปีนี้เนี่ย
อืม
ทุกอย่างก็จะมีความ
ชัดเจนมากขึ้น
ชัดเจน ใช่
ค่ะ
โดยการควบรวมกิจการครั้งนี้เนี่ยจะมีมูลค่าซื้อขายสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทนะคะ
อืมเป็นเงินก้อนใหญ่มหึมาเลยนะคะ
ใช่เรื่องนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วก็ในแง่ของทางด้านกระทรวงการคลังนะคะซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ย
ค่ะ
คือคุณจุมพลนะคะ ริมสาครรองปลัดกระทรวงการคลังเนี่ย เป็นตัวแทนผู้ถือหุ้นนะ ในธนาคารทหารไทยเนี่ยบอกว่ากระทรวงการคลังเนี่ยพร้อมที่จะเพิ่มทุนให้กับธนาคารทหารไทยนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้การควบรวมกิจการนี้เนี่ยมีความสำเร็จ ส่วนจำนวนจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องอยู่ที่การตรวจสอบสถานะทั้งหมด
ค่ะตรวจสอบสินทรัพย์ประเมินราคาต่างๆเพราะว่าแต่ละแบงก์ก็มีบริษัทในเครือหลายๆบริษัทแล้วก็มีธุรกิจอื่นๆที่ตัวเองเข้าไปลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาตัวเลขที่มีความชัดเจนเพื่อที่จะได้ประเมินออกมาว่าราคาหุ้นเพิ่มทุนอ่ะมันจะเป็นจำนวนเท่าใด
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาย้ำเลยนะคะว่าพนักงานไม่เดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบรรดาพวกทำงานนะ
อ่าแน่นอน ค่ะ
มนุษย์เงินเดือนรับเงินเดือนของทั้งสองธนาคาร
ค่ะ
ตอนนี้ก็วางใจได้
เดินหน้าทำงานกันด้วยความสบายใจอ่าว่าตัวเองจะไม่ถูกปลดออกหรือให้ออกใดๆทั้งสิ้น
ใช่นะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การควบรวมทางนี้นะน้องแอน มัน แตกต่างจากที่เราเคยรู้จักที่เราเคยเคยชินนะ
อาใช่ ใช่ ๆ เมื่อสมัยก่อนนะพี่บุ๋มปี
ตั้งแต่
สี่สิบ
ใช่
ที่เกิดต้มยำกุ้ง ทุกคนปิดกิจการยุบคนถูกให้ออก
ใช่ ถูก
มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นอีกแล้ว
ใช่ ใช่ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยการควบรวมการปิดกิจการในสมัยนั้นเนี่ยมันเกิดจากฐานะทางเศรษฐกิจที่ไม่ดีแต่ทั้งสองแบงค์นี้ไม่ใช่ว่าแต่การควบรวมครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทั้งสองแบงค์นี้ไม่มีฐานะไม่ดีนะคะแต่การควบรวมกันการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อื อ ๆ ๆ
merge กันเนี่ยเพื่อให้ขนาดของแบงค์เนี่ยใหญ่ขึ้น
ค่ะ อา
นะเมื่อใหญ่ขึ้นก็สามารถที่จะไปแข่งขันกับบรรดาแบงค์ขนาดใหญ่ๆได้อันนี้ความแตกต่างจะจะมีให้เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ทำให้แข็งแรง สามารถทำธุรกิจได้เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ พี่บุ๋มลืมบอกไปหรือเปล่าว่าเขาขึ้นไปเป็นแบงก์ใหญ่อันดับ หก เลยนะ
อันดับหกใช่ไหมคะอ่า
ใช่ ถ้าเกิดเขารวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะอันนี้ก็บรรดาท่านผู้ชมนะคะที่เป็นลูกค้าทั้งสองแบงก์ก็ไม่ต้องตกอกตกใจว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะเขารวมให้ใหญ่ขึ้น
อืม ใช่ โอ๊ยแห่ไปถอนเงินอย่างนั้นน่ะไม่ใช่อืม
ใช่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะคะ
มันจะเป็นทางเลือกของเราที่เป็นลูกค้าของเขานะว่าสามารถที่จะเลือกช้อปปิ้งบริการไหนได้บ้างอ่าค่ะ
ใช่ ถูก นะ อ่ะ เรื่องราวของแบงก์ก็หมดไปนะต่อมานะอีกข่าวหนึ่ง
อืม เออ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับผู้บริผู้บริโภค
ใช่
แต่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายตรงนี้
มีหนาวหนาว
มีหนาวมีร้อน
ค่ะ
ฟังไว้ให้ดีเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ ผู้ ผู้ ผู้ช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์นั่งทางนี้
<laughs> ก็คือวันนี้นะคะทางด้านสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะหรือว่าสมอโดยคุณวันชัยพนมชัยเนี่ยซึ่งท่านเนี่ยเป็นเลขานะคะเป็นเลขาธิการได้เชิญบรรดาพวกผู้ค้าออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เจ ดี คอม นะคะคอมเมิร์ซนะคะหรือ
อา ค่ะ
Shopee นะคะหรือ
อา
ซี พี Land
ค่ะ
หรือ ที วี Direct
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่ง Hi Shopping นะคะก็เชิญบรรดาผู้บริหารเหล่านี้
ใช่ คือทั้งหมดแหละลาซาด้ง Lazada
ใช่
ทั้งหมดเลย
ที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ในการซื้อขายออนไลน์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาชี้แจงนะคะการจำหน่ายสินค้าบนตลาดออนไลน์
อืม ค่ะ
ให้ถูกต้องนะคะตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมภาคบังคับนะ
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งหมด
หนึ่งร้อยสิบสอง รายการ
ใช
ซึ่ง่ตรงนี้นี่ก็บอกว่า เอ่อ ที่ผ่านมาผู้บริโภคที่ช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์เนี่ย
ค่ะ เหล่านี้
ได้รับความเดือดร้อน
ใช
เนื่อ่งจากว่าสินค้าไม่ได้มาตรฐานบ้าง
ค่ะ
อย่างเช่นซื้อไฟแช็ก ไฟแช็กระเบิด
อ่า
ซื้อสายไฟปลั๊กไฟเสียบแล้วไฟช็อตนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือในทั้งหนึ่งร้อยสิบสองรายการที่เป็นมาตรฐานมอกนะคะเรียกสั้นๆง่ายๆที่บรรดาผู้ค้าออนไลน์จะต้องขายสินค้าที่มีมอกนะคะซึ่งถือว่าเป็นภาคบังคับอย่างเช่นก็พ่วงประเภทปลั๊กปลั๊กไฟนะไฟแช็ก
ค่ะ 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 อ่ะปลั๊กไฟ ค่ะ ค่ะ
หมวก
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกใช่
ง่ายๆ หมวกนิรภัยสำหรับรถจักรยานยนต์นะคะ
ใช่มีสายไฟ
ค่ะ
มีสีย้อมสังเคราะห์
อืม
นะหลอดไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้า สารพัดอย่างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่าที่และที่สำคัญก็คือหัวนมยางสำหรับเด็ก
อ่าถูกต้อง
อันนี้สำคัญนะสำหรับเด็กๆเนี่ยเราต้องดูให้ดีด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่ามีเรื่องร้องเรียนหรืออะไรต่างๆเข้ามาอีกเนี่ยทางเอ่อมอกก็มีความผิดก็มีโทษที่จะจัดการกับคนเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนก็ว่าส่วนที่หนึ่งก็คือผู้ผลิต
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นการการนำเข้าหรือการผลิตเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็มีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ค่ะ
ปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
ค่ะ อืม หรือทั้ง
หรือทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ในส่วนร้านค้านะคะก็จะมีโทษคือจำคุกหนึ่งไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่โทษเล็กๆอ่า
ใช่นะ ทีนี้เนี่ยบรรดาผู้ประกอบการหรือว่าตัวเราเองที่เป็นผู้บริโภคสามารถเข้าไปตรวจสอบนะเรื่องของผลิตภัณฑ์มอกภาคบังคับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทั้ง หนึ่งร้อยสิบสอง รายการได้เนี่ยในสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม search เข้าไปดูเลยค่ะ ก็จะปรากฏเราก็สามารถไปตรวจสอบได้นะ
ค่ะ ที่ที่ ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู นะคะ ที ไอ เอส ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ใช่ค่ะก็ไปตรวจสอบเอานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนจะซื้อก็ดูก่อนว่ามีตามอกหรือเปล่า
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงนะ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ก็เป็นสองข่าวดีๆที่เราหยิบมานำเสนอ เดี๋ยวอีกหนึ่งเบรกนะ เบรกต่อไปก็ยังเป็นข่าวดีๆ
ค่ะ
แล้วก็มีสกู๊ปที่น่าสนใจนะ จากน้องก๊อกนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทอกข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live ที เอช อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับพบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทอกข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live ที เอช อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ได้ไหม โอเค ค่ะ
ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ วันนี้ก็เบรกต่อไปเนี้ยก็เป็นเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเข้ารถมือสองนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาออกมาบอกเลยว่า
อืม ว่าจะคุมเข้มเรื่องเหล่านี้
จะมีการ ใช่ ก็จะมีการออกประกาศกระทรวงพาณิชย์นะ
ค่ะ อ่า
ห้ามไม่ให้ นำรถมือสองนะคะเข้ามาจากต่างประเทศ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ห้ามนำรถมือสองเข้ามาในราชอาณาจักรไทย
ใช่ค่ะ
เอ่อ โดยที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยพูดถึงเรื่องนี้กันเมื่อ
ค่ะ
เมื่อ เมื่อ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือว่าเป็นการแบบป้องกันการนำเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
ค่ะ เออ
ซึ่ง เอ่อ ผู้นำเข้าบางรายที่ เอ่อ มี มีไม่ค่อยสุจริตใจนักอะเนอะ
อืม ค่ะ
ก็คือไปจดทะเบียนในรูปแบบต่างๆ ทั้งรถจดทะเบียนในรูปแบบของชิ้นส่วนหรืออะไร
ง่ายๆก็เรียกรถจดประกอบมันเนาะใช่
อ่า อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะได้ยินข่าวกันเยอะ
ค่ะตรงนี้แหละ
ค่ะ
ก็คือปลอมปนอะไรเข้ามาก็เราเอามาประกอบขาย ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ถูกตอบ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็เห็นว่า เอ่อ ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องมลพิษ
อืมถูกต้อง
ฝุ่นพิษพี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รถมือสองเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ทราบว่าสภาพเป็นยังไง
อืม
จะเอาเข้ามาแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะรถที่เป็นรถยนต์ส่วนตัวที่นำเอามาใช้เองเนี่ย อันนี้ห้ามเด็ดขาด
ค่ะ
ถ้าหากว่าจะนำเข้ามาหรืออะไรต่างๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องต้องมีการตรวจสอบด้วยความเข้มงวด
อือฮึ
โดยเฉพาะรถยนต์ส่วนตัวที่นำมาใช้ส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของรถที่ เอ่อ เอามาใช้
ค่ะ
เอ่อ อย่างเช่นตามหน่วยงานต่างๆ เช่นรถพยาบาล
อือฮึ
รถเพื่อการเกษตรหรืออะไรต่างๆ พวกนี้ที่เคยนำเข้ามาปกติก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวด แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการเอ่อออกประกาศห้ามนำเข้ารถยนต์มือสองเนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องของการลักลอบนำเข้า
อ่า
นะ แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ย เมื่อกี้นะ
ค่ะ
มีพี่ยองเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถยนต์เนี่ยเขาบอกเขาเล่าให้ฟังเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรรดาไฮโซไฮซอผู้มีอันจะกินทั้งหลายนี่แหละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาไปเรียนต่อต่างประเทศใช่ไหมก็ต้องไปซื้อรถ
ใช่
ซึ่งรถเมืองนอกอ่ะมันถูก
ใช่ถูกจริง เพราะว่าอย่างรถบ้านเราคันละเป็นสิบล้านนะคะที่นู่นอ่ะล้านหนึ่งถึงสองล้านเอง
อ่า ใช่
อย่างแอสตันมาตินที่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะมันไม่แค่กี่ไม่กี่ล้านบาทแต่มาขายในเมืองไทยสิบกว่าล้านอะไรเงี้ยเออ
อ่า ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่อันนั้นก็คือจะบวกทั้งภาษีศุลกากรแล้วก็ภาษีเอ่อสรรพสามิตนะคะทีนี้เนี่ยพอเวลาไปอยู่เมืองนอกท่านท่านไฮโซเหล่านี้ท่านก็จะใช้รถนะนะเพื่อความสะดวกสบายเพราะว่าราคารถมันไม่แพงนี่มีกระตังซื้อได้อ่ะแต่ทีนี้พอเรียนจบแล้วจะกลับเข้าบ้านเราแล้วจะกลับเข้าประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ถูก อืม รักมาก อยากจะเอารถคันนั้นกลับมาบ้านด้วยอืม
อ่ะ ใช่ ไม่ไหวสิเวลามาเจอภาษีเข้าไปสามร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากรถคันละล้านล่อเป็นสิบล้านอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ไหว
แปลงร่างมาเลย
ก็แปลงร่างมาเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องวิธีเทคนิคต่างๆเข้ามามากมายขณะเดียวกันรถที่นำเข้าเนี่ยเราก็ไม่รู้อีกว่าเอ่อสภาพเขาเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ดีมากน้อยขนาดไหนจะเกิดฝุ่นพิษมากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากันนั้นเลยแม้ว่า
ใช่
ถ้าอยากจะพี่อยากจะพูดเวลานี้นะ
อืม
มันใช่เวลาหรือเปล่า หรือว่าเห็นว่ามีเรื่องฝุ่นพิษก็เลยทำ
ก็เลยมาคุยกันเรื่องนี้หรือเอาหยิบยกขึ้นมา
ใช่ซึ่งจริงๆมันควรจะทำมาตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะควรมาทำ
แต่จริงๆแล้วรถในคือถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะรถจากฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็มีการกำหนดมาตรฐานเครื่องยนต์เพราะตอนนี้เขาไปถึงยูโรหกยูโรหกแล้วนะคะ
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่ยูโรหกกันหมดแล้ว
เออซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นรถแพงๆจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เครื่องยนต์ก็จะผ่านมาตรฐานตัวนั้นมาแล้วแต่ตอนนี้เราอย่าลืมมองในแถบตะเข็บชายแดนประเทศเพื่อนบ้านที่นำรถเข้ามาโดยที่เข้ามาทางทางช่องทางเขาเรียกช่องทางอะไรนะคะพี่อุ๋ม
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ ช่องทางธรรมชาติค่ะ
อ่านี่แหละ ซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูดูด้วยอย่าไปเจาะจงเฉพาะว่ารถหรูรถอะไรอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าต้องดูสภาพของรถว่ารถที่เข้ามาทางนี้กับรถที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งที่มันเจริญแล้วเนี่ย
มันต่างกันยังไง
เอ่อ
ใช่
ใช่เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหน
ใช่นะ
อ่าค่ะ
ถึงแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์จะเพิ่งรู้ตัวเองว่าควรทำเรื่องนี้ก็ตามนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ออกมาทำซะให้มันเกิดความชัดเจนนะคะะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องรอเอ่อลงในราชกิจจาให้ชัดเจนนะคะ
เพิ่งตื่น อ่ะใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
เสนอให้ชัดเจนต่อไป
ค่ะ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะก็
ใช่ ที่ผู้บริโภคก็จะได้รับผลที่ดีจากกฎหมายตัวนี้ถ้าออกมาบังคับใช้จริงๆ
ใช่ค่ะ
อ่ะค่ะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะไปพบกับสกู๊ปดีๆที่น้องก๊อกนะทำมาให้เราไป
อืม ค่ะ มือวางในการทำสกู๊ปอืม
มือวางในการทำสกู๊ปนะเพื่อมานำเสนอเนี่ย
ค่ะ
ก็ทางด้านแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า
ค่ะ
มาตรการที่จะให้สินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันหรือ แอล ที วีนะมันจะเริ่มวันที่หนึ่งอย่างเป็นทางการเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ต้องการจะซื้อบ้านหรูหรือว่าบ้านไม่หรูก็ตามเนี่ย
อ่าแต่เป็นหลังที่สองหลังที่สาม
หลังที่สองหลังที่สามก็ให้ดูเรื่องของมาตรการตรงนี้ให้ดี
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยทำเอ่อทำให้ตลาดอสังหามีความคึกคักกันแบบโอ้โหเต้นกันดึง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 เลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาไอ้ทางคอนโดเอยบ้านเดี่ยวเอยทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเอยอัดแคมเปญกระหน่ำซัมเมอร์เซลกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ได้งั้นเราก็ไปดูสกู๊ปของน้องก๊อกกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสกู๊ปพิเศษ คุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจ ที่วันนี้จะพาไปชมตลาดบ้านหรู มูลค่าหลัก หนึ่งร้อย ล้านบาท ย่านพระรามเก้า ที่ถูกสร้างสรรค์มาเสนอขายให้กับเหล่าบรรดาเศรษฐี ถือเป็นทำเลหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะมีการแข่งขันสร้างที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากนางสาวอลิวัสสา พัฒนถาบุตร กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี บี อาร์ อี ประเทศไทย ระบุว่า ภาพรวมการแข่งขันตลาดบ้านเดี่ยว ระดับซุปเปอร์ลักชัวรี่ที่เปิดตัวแล้ว ที่มีราคาตั้งแต่ เจ็ดสิบ ล้านบาทขึ้นไป มีเพียง เจ็ด โครงการเท่านั้น แบ่งเป็น สาม ทำเลหลัก สุขุมวิทสาทร รัชดาภิเษกพระรามเก้า และเกษตรนวมินทร์กรุงเทพกรีฑาบางนา ที่ยังคงได้รับความสนใจ แม้ภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ ยังคงต้องติดตามมาตรการควบคุมสินเชื่อ หรือ แอล ที วี ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะประกาศใช้ในเดือนเมษายนนี้ โดยนายสงกรานต์อิสระ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการ บมจ.ชาญอิสระ ดีเวลลอปเมนต์ มองว่า
ตอนนี้ตลาดกลางกลางล่างนี่ก็ ลดล่างเอ่อลดล่างจากแถวเยอะฮะตอนนี้ก็มีหลายๆโครงการมัน supply มันค่อนข้าง เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็แข่งขัน แข่งขันพอสมควร
แต่ยังมองว่าโครงการที่อยู่อาศัยระดับซุปเปอร์ลักชัวรี่ที่ออกมารองรับบรรดาเหล่าเศรษฐีจะไม่ได้รับผลกระทบ ส่วนเหตุผลจะเป็นเช่นไร ติดตามได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้าเราเท่าไหร่ นะครับลูกค้าเราก็จะเป็นค่อนข้างเอ่อ high-end นะครับนะฮะ
ซึ่งกลุ่มนี้เองลักษณะการซื้อเขาก็จะไม่ใช่เข้าแบงก์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เอ่อค่าจะเข้าแต่กำลังกำลังเขาดีกว่าเอ่อหมายถึงกำลัง
ส่วนใหญ่
เอ่อเครดิตต่างๆเขาดีกว่าเพราะหลังนึงเป็นร้อยล้านเนี่ยมันจะมันต้องมีกำลังที่แข็งแรงนี่เนี่ยมันก็ยังคงมี supply มาพอสมควรแต่ไม่มากจนเกินไป สืบเนื่องมาจากว่า มันต้องหาที่ที่เหมาะสมในราคาที่เหมาะสม อันนั้นจะเป็นประเด็นที่ทำให้ บ้าน super luxury เนี่ย มันมันยากนิดหนึ่งครับ อาจจะได้ที่กลางเมืองแต่มันแพงไปเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถ ไปทำบ้านเดี่ยวได้
ทำเลย่านพระรามเก้า ถือเป็นย่านธุรกิจแห่งใหม่ ใกล้กับออฟฟิศ และเส้นทางระบบขนส่งมวลชน ทำให้ราคาที่ดินมีการปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว บ้านหรูราคาหลักร้อยล้านบาท มาจากปัจจัยทำเลที่ตั้งที่เปรียบเสมือนเป็นทำเลทอง ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวก เมื่อรวมจำนวนบ้านเดี่ยวที่มีอยู่จำกัด พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ พร้อมทั้งดีไซน์และสถาปัตยกรรมหรูหรา จึงกลายเป็นบ้านเดี่ยวระดับซุปเปอร์ลักชัวรี่ขึ้นมาทันที แม้กลุ่มผู้ซื้อจะมีจำนวนไม่มาก แต่กลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องรอการพิจารณาขอสินเชื่อ หรือเช็คเครดิตบูโร เพราะสามารถตัดสินใจและซื้อได้ทันที หากเป็นโครงการที่ถูกใจ ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายจึงพยายามเข้าถึงกำลังซื้อในกลุ่มนี้ แล้วพบกันใหม่กับสกู๊ปพิเศษของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจตอนหน้า สวัสดีค่ะ
อืม
ว่าไง
น่าอยู่ดูดีหรูหรา
เดี๋ยวพี่ พี่ไปก่อนดีกว่าได้ไหมเดี๋ยวว่าจะไปซื้อสักหลังสักห้องหนึ่ง
จองจองทันเปล่าอ่าไม่ทันแล้ว
<laughs> เงินเงินในกระเป๋าไม่มีเอาละค่ะสกู๊ปละเรื่องราวดีๆก็นำมาเสนอกันนะคะต่อไปเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ค่าเงินบาทต่อเงินดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่ อืม ก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยค่ะ
อืม
ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อเข้าที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท และขายออกที่บาทละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนของทองคำรูปพรรณนะคะ รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทขายออกที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ซึ่งราคาตรงนี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ
อือฮึ
ในส่วนของตลาดหุ้นวันนี้ก็บวกเล็กน้อย ปิดที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าจุดสองเจ็ด จุดนะคะบวก
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง จุด มูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่ที่ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า
ค่ะ
ล้านบาทค่ะ
โหเลขสวยมากเลยนะห้าสองห้าสองเก้าเก้าจุดเก้าเก้าอะค่ะ
ใช่ เก้าเก้า อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด พี่บุ๋มอย่าเพิ่ง <laughs> ค่ะ
มาเรื่องราคาผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์ขายปลีกในตลาดกรุงเทพนะคะผักกาดหอมค่ะกิโลกรัมละ
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทค่ะ
ค่ะ
ถั่วฝักยาวค่ะกิโลกรัมละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทค่ะส้มโอทองดีนะคะอันนี้ผลเล็กนิดนึงนะกิโลกรัมละ
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบ บาทค่ะ
ค่ะ
สับปะรดศรีราชาเบอร์สามค่ะกิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทนะคะเนื้อ
ไก่สดชำแหละ
เอ่อเนื้อไก่นะบริเวณตรงอกนะคะ
เนื้ออก ค่ะ ค่ะ
ก็กิโลกรัมละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทค่ะแล้วก็เป็นเนื้อหมูนะคะเนื้อสันในกิโลกรัมละ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะนะเราทั้งคู่ก็นำเสนอข้อมูลดีๆนะข่าวสารดีๆทางด้านเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ